มามาครับ
กินข้าวท่ง
มื้อนี้มา หน้าครับมาทงนะครับ มากินข้าวทงนะครับ พอดี อันเมียเพิ่นมาส่งข้าวพอดีครับมากินข้าวกัน ได้หยังละเฮาแล้วกิน
ป่นกบค่ะ
ป่นกบกับผัดมะบุบ หรือหมักบวบนะครับ มาครับมากินข้าวนำกันเด้อ ได้ป่นได้ป่นอยู่ทงอยู่ทามีหยังก็กินครับ อืม ผักบุ้งครับ เก็บเอาอยู่ทงเฮานี่ครับอยู่หน้านี่แหละนะผักบุ้งสดๆครับเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บมันล่ะคันกินกับเมีย
แซ่บกินกับเมีย อืม
ก็ซื้อ
ผักบุ้งนะครับสดๆ เก็บเอาอยู่ทงนี่แหละครับเนาะมากินกับป่นนะครับ มา ป่นกบครับป่นกบ อืม ขอบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทา
แก้วนะ แตกยางรถอัน อ้อมไหมเหรอ มื้อเช้า ได้ฝากไปเติมเหลือยี่สิบ
อืม
อย่ามันหัว
รถเจ้าปะ
เออแต่ว่าของเจ้าเนี่ยก็อ่อนได้หรอ เหยียบอีหยังวะ
อืม เขาก็กำลังงามครับ มื้อนี้มาตัดหญ้านะมันเริ่มหกแล้วเริ่มยาวเยอะ อ่ะตาซอพุ่นละ อืมป่นกบหน่อย กับผักบุ้งสดๆ กับผักกระถินนะครับผักกระเสียกบานเฮ้านะครับเก็บเอาน้ำขางทางเลยนะครับ เป็นผักปลอดสารนะครับ เข้าไป อืม อุ้ย เฮียซ้ำผักบุ้งกับยอดงามๆมึงดูครับ สดๆ เก็บเอาจาก ไร่ปลายนานะครับ พันๆจากหน่อยเนาะ จำปนตัวไปเลย อืม ตามด้วยผัก มามาครับกินข้าวน้ำกันนะครับ แซ่บๆ